กินอะไรช่วยลดริ้วรอยดี
ถ้าฮิตๆตอนนี้เลยก็เป็น astaxanthin และโคเอนไซม์ Q10
ทำไมสองตัวนี้ช่วยลดริ้วรอยได้
ต้องเข้าใจก่อนว่าริ้วรอยเนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเลย ซึ่งหนึ่งในสาเหตุนั้นเนี่ยก็คืออนุมูลอิสระที่มาจากรังสี UV มลภาวะ การอักเสบ ซึ่งเจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะไปกระตุ้นเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า MMP เอนไซม์ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไปทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรา พอคอลลาเจนน้อยลงก็จะทำให้เกิดเป็นริ้วรอยขึ้นมา ทีนี้ทั้ง astaxanthin และ CoQ10 เนี่ยจะไปช่วยลดริ้วรอยผ่านทั้ง 3 กลไกเลยก็คือ 1 จะไปต้านอนุมูลอิสระที่เป็นต้นเหตุของกลไกทั้งหมดเลย 2 จะไปยับยั้งเอนไซม์ MMP ก็จะทำให้คอลลาเจนและอิลาสตินเนี่ยถูกทำลายลดลง และ 3 ก็จะไปเพิ่มการสร้างคอลลาเจนด้วย ซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีงานวิจัยที่ยืนยันว่าสามารถช่วยลดริ้วรอยในอาสาสมัครได้จริง
เราควรกินทั้งสองตัวเลยไหม
ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ทานทั้ง 2 ตัวเลย เพราะว่าจะได้ช่วยเสริมประสิทธิภาพกัน